Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz9 channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับ game The Battle Cats นะครับ วันนี้ก็ขอเอาคลิปที่ได้อัดไว้แต่ไม่ได้เอามาลงให้กับทุกคนได้ดูนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมไล่แต่เก็บ XP อย่างเดียวเพื่อจะไปอัปเกรดเลเวลของน้องแมวทุกตัวของผมนะ จะพยายามค่อยๆ อัพไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มต้นคลิปมาเนี่ยเราก็มาเล่นที่ด่านวันแห่งกีฬาเลเวล4ครับ รู้สึกว่าวันหนึ่งไม่ใช่สิ ช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยมันจะเล่นได้แค่3ด่านนะ แล้วมันก็จะหายไป เดี๋ยวมันก็จะวกกลับมาใหม่นะครับ สมัยก่อนผมไม่รู้เลยนะว่ามันมีด่านแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วมันมีเยอะด้วยนะ ผมก็นึกว่าแบบวันหนึ่งเดี๋ยวมันรีมาใหม่ วันหนึ่งเดี๋ยวมันรีมาใหม่ สุดท้ายก็คือต้องมานั่งอย่างนี้ครับ แล้วก็ด่านนี้มีโคอาล่าที่ตี wave ด้วยนะ แต่ว่าเราเอามิตามะมาใช้จ้า <laughs> เขาว่ามิตามะนี่หยุด wave ได้ใช่ไหม หรือเปล่า หรือไม่โดน wave นี่แหละนะ ต้องขอลองดูก่อนนะครับ จริงด้วยว่ะ ตัวข้างหลังไม่โดน wave แต่ว่าด่านนี้มันมีเงื่อนไขนะ มันส่งแมวได้แค่10ตัว โอเค ชนะอยู่แล้วแบบนี้นะ ซึ่งมันเหมือนกับด่าน มันน่าจะเป็นด่านนี้ใช่ไหมไอ้ด่านอะไรตุลาคมอะจู่โจมตุลาคมมั้งด่านนี้นะครับ ฮัลโหล test โอเค เมื่อกี้ไมค์มันมีปัญหานิดนึงทุกคน มันตัดเสียงซ่าไม่ได้นะครับ ก็เลยนั้นขอปรับใหม่แล้วกันนะ มาต่อกันที่วันแข่งกีฬาเลเวล5ครับ ก็เซตเดิมทับเดิมแน่นอนนะ น่าจะไปจบที่วันแข่งกีฬาสีเลเวล6นะครับ แต่แน่นอนว่าไม่ได้มีแค่ด่านนี้หรอกนะ มีอีกหลายด่านเลยนะ <laughs> ย้อนกลับไปดู เฮ้ย เราผ่านมาหลายด่านเหมือนกันนะ ที่ว่าไม่ได้ทำคลิปนะ จริงๆก็ตอนแรกที่ผมทำคลิปตอนกลางวันเนี่ยกะว่าจะเอามาลงแค่คลิปเขาเรียกว่าอะไรอะคลิปเก่าๆใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็คือลงคลิปปัจจุบันไปด้วยนะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยที่เอาคลิปเก่ามาลงเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนเย็นผมจะไม่อยู่บ้านไง <laughs> จะไปเยี่ยมญาติที่บางน้ำเปรี้ยวนะครับ ก็คือญาติที่น้องชายผมไปเฝ้านี่แหละนะ ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับ แต่ว่าอาการค่อนข้างดีอยู่นะ หลายครั้งที่เราพบว่าโรคเนี้ยมันได้ฆ่าชีวิตคนไปเยอะนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้อันตรายมาก แต่ว่าการกันก็ควรจะมีการป้องกันที่ดีนะครับ ดังนั้นเวลาเป็นแผลเป็นอะไรแบบนี้นะทุกคนอย่าลืมนะครับ เอาพวกพลาสเตอร์ยาปิดแผลไว้นะกันเชื้อโรคมันเข้าแผลหรือไม่ก็ น้ำเกลือครับทุกคนน้ำเกลือล้างแผลแล้วก็หาอะไรมาปิดแผลไว้ไม่ให้แบบ เชื้อโรคเข้าร่างกายได้นะอันตรายมากเลยครับ พอดีผมไป search ดูแล้วก็สอบถามเพื่อนที่เป็นหมอด้วยเนี่ยเขาก็ บอกประมาณว่าแบบ อย่าพยายามแคะแกะเกาอะไรแบบนี้นะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าไอ้มือเราอ่ะมันมีเชื้อโรคอะไรติดไปบ้างอ่ะโทรศัพท์เนี่ยอันตรายนะทุกคนเช็ดบ้างก็ดีนะครับ เพราะว่า เขาบอกว่าโทรศัพท์นี้มันเป็น อุปกรณ์ที่มือเราสัมผัสตลอดเวลาใช่ไหม แนะนำว่าให้เช็ดทำความสะอาดบ้างก็ดีนะเพราะเราไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีเชื้อโรคอะไรบ้างไง ดังนั้นเนี่ยก็อันนี้เป็นคำแนะนำจากคุณหมอด้วยนะ เล่นต่อครับ วันแข่งกีฬาสีเลเวล6ผมว่าน่าจะเหมือนเดิมทุกด่านแหละเพียงแต่ว่าแต่ละด่านมันก็จะยากขึ้นนะเลเวลของมอนฝั่งตรงข้ามมันก็จะ เก่งขึ้นนะแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ ก็มาบอกอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวใกล้จะได้ทำคลิป Q&A ละแต่ว่าเผื่อมีใครอยากถามคำถามอีกนะถามมาได้แหละเดี๋ยวเราเลือกคำถามเดี๋ยวเราเลือกคำถามแล้วก็มาตอบให้นะครับ ส่วนคลิป Q&A นี้จะเป็นอะไรก็จะเป็นคลิปที่ คล้ายๆกับ พอดแคสต์นั่นแหละนะครับ แล้วก็ถ้าผมทำคลิป Q&A เมื่อไหร่ก็คลิปนั้นก็จะมีการแจกรางวัลนะครับ จะได้ไม่ต้องมา วุ่นวายกับ <laughs> คลิปเกมนะแยกกันไปเลย ในส่วนของ Q&A นะครับ อุ๊ยมิตามะ มิตามะผ้ายาวเกินไปหรือเปล่าอ๋อมีแมวอยู่ข้างล่าง <laughs> โอ้ขนแมวมาเพียบเลยนั่นน่ะมิตามะน่ะ <laughs> โอเคครับมาด่านเปิดตัว2021นะครับมีน้องคนถามว่า พี่ไปเจอลูกกลมๆด่านไหนมาเนี่ยด่านนี้แหละมาลุยครับ มีอากุด้วยนะ พอเราผ่านเจ้ายักษ์มาเรามาติดด่านนี้ต่อโอ้โหแบบ กว่าจะผ่านแต่ละตอนไปได้พอกว่าจะผ่านแต่ละด่านไปได้นี่ คือเอาจริงๆนะเกมเขาต้องการจะแจกการ์ด rare จริงหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหม ต้องการจะแจกจริงๆเหรอ ถ้าอยากจะแจกจริงๆเอาด่านง่ายๆมาก็ได้นะแบบ อีเวนต์ summer อย่างนั้นก็ได้นะครับคิดถึงอีเวนต์ summer เหมือนกันนะเมื่อกี้ก็ไปค้นคลิปมาเฮ้ยมีว่ะเดี๋ยวช่วงท้ายๆคลิปจะเอามาลงให้แล้วกันนะครับคิดถึงอีเวนต์นี้มากชอบเสียงจิ้งหรีดร้อง อันนี้น่าจะเป็นธาตุแดงกับไร้ธาตุนะครับลูกกลมๆเนี่ย มันคืออะไรแต่ไอ้ลูกหลังเนี่ยน่าจะเป็นโลหะ ใช่ไหม มันเหมือนลูกเปตองนะ ดูแล้วก็แทกทีแมวมันโจมตีพื้นที่เลยนะกระแทกพื้นที่อ่ะ ปึ้ง รอบหน้าเดี๋ยวผมหาตัวเจาะอากุแล้วก็เอาตัวตีโลหะมาดีกว่าอย่าง นานาโฮนะครับ ส่วนแมวอื่นๆที่ตีคลีบางตัวก็โอกาสตีคลีน้อยมากติดคลีน้อยมากอะไรแบบนี้นะแล้วบางตัวกว่าจะตีได้โอ้โห ยืนรอไปเถอะว่ามันจะตีตอนไหนวะ <laughs> แมวล้านดอลลาร์อย่างเงี้ยครับโอ้โหแล้วก็ไปยืนโชว์อ๋อฉัน มาแล้วนี่ไง อากุไซโคนนะครับด่านอากุไซโคนผมก็ไม่ผ่านแล้วด่านนี้ผมจะผ่านได้ยังไงนะ แต่ก็เอาเป็นว่ามาทำคลิปให้กับ มือใหม่ได้ดูด้วยละกันนะครับ ก็สวัสดี ผู้ติดตามหลายๆคนที่เพิ่งมากดติดตามด้วยรวมทั้ง หลายๆคนที่เพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้นะครับ ผมก็เป็นมือใหม่เมื่อไม่นานมานี้เหมือนกัน <laughs> ต้องบอกว่าเป็นมือใหม่เมื่อไม่นานมานี้เหมือนกันนะก็ เล่นได้เรื่อยๆนะครับ ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะเราเป็นคนเรียนรู้ยาก นิดนึงแต่ว่าพยายามตั้งใจเรียนรู้กับมันอยู่ มีน้องถามว่าทำไมของผมมีแค่ XP อะพี่แลกเปลี่ยนแค่ XP เองทำไมผมยังไม่มี NP อ่ะ ถ้าจะแลกเปลี่ยน NP ได้นี่ต้องชนะบาฮามอสร่างที่3ก่อนนะด่านสู่อนาคตบทที่3ครับ ใช่ ต่อไปของผมก็เอ็กโซเฟียแล้วเนี่ย <laughs> แต่ว่ายังไม่ได้ไปเล่นนะครับเนี่ยวันนี้เดี๋ยว ขอดูก่อนนะอยากทำให้แมวเก่งก่อนนะครับอาจจะไปเก็บประสบการณ์ XP แล้วก็ไปดูหน่อยว่าไอ้ ด่านผลไม้เปล่งแสงมันจะมีด่านอะไรมาบ้างไงผมอยากวิวัฒน์แมว ว่ายน้ำครับ มันน่าจะได้ใช้ในอนาคต โอ้โหแล้วหลังๆมานี่คืออะไรลูกเหล็ก <laughs> ลูกเหล็ก4ก้อน คือจะไม่ให้เราชนะใช่ไหม ไม่อยากแจกก็บอกมาตรงๆครับแม่ <laughs> เป็นธรรมดาแหละเกมมัน แจกเยอะมันก็จะดูเฟ้อเกินไปใช่ไหม เดี๋ยวไม่ใช่ว่าฟุกได้ตัวดีๆมาอีกนะครับเราเนี่ย <laughs> จริงๆมัน ผมว่าเกมมันกำหนดไว้แล้วแหละว่าแต่ละ ID จะได้ตัวอะไรบ้างพอดีว่าผมได้อันนี้มาพอดีไง แพ้บ้างชนะบ้างก็เป็นธรรมดาของเกมนี้นะทุกคน เราไปต่อด่านอื่นกันดีกว่าครับ โอเคก็ไปลุยด่านแมววิกลจริตนะครับ ด่านแมววิกลจริตด่านย่อยชื่อว่าตาเหยียบพิฆาตนะครับใช่ไหม เหยียบพิฆาตเอาตามาจากไหนวะวงเล็บถึงตายนะ นี่เราแพ้ไปกี่ด่านแล้วด่านหนึ่งแล้วนะ ด่านนี้ผมว่าน่าจะต้องใช้ตัวที่โจมตีไร้คุณสมบัติเพราะว่าแมวส่วนใหญ่หรือแมวที่มัน drop ส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกไร้คุณสมบัติไง สงสัยผมต้องอัพแมวขุดเจาะแล้วหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยแต่ตัวอื่นก็มีก็โจมตีเก่งเหมือนกันนะโจมตีเก่งกับไอ้พวกแมวไร้คุณสมบัติอย่างพวก ตัวที่เราสมมาได้ใหม่นะครับแมวตองยองอะไรพวกเนี้ย แต่ส่วนใหญ่มันราคาแพงเนาะ มันน่าจะมีตัวแบบ 300 400 500 อะไรแบบเนี้ยที่มันถูกๆบ้าง เพื่อที่เราจะได้จัดการได้ง่ายขึ้นนะครับ หลังๆมานี่คือแพ้รัวๆนะทุกคน <laughs> ไม่ต้องตกใจว่าทำไมผมถึง เอ๊ะทำไมคลิปสั้นบ้างยาวบ้างอะไรประมาณนี้นะ เอาง่ายๆนะตอนนี้ด่านซอมบี้เอเลี่ยนบทที่3อะบอกเลยว่าสู้ไม่ไหว <laughs> ลองแล้วครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องสู้อะไรยังไงดี นั่นคือสิ่งที่ผมต้องไปวิวัฒน์พวกซอมบี้ไง พวกที่สู้กับซอมบี้อย่างแมวเลื่อยแมวคนสวนนะครับ แมว อื่นๆต่างๆนานานะครับ นี่คือสาเหตุหนึ่งป่ะที่เราต้องอัพ NP อ่ะ เพราะว่าพอเราจบบทที่3แล้วเราต้องอัพ NP เพื่อที่จะสู้กับซอมบี้ ไม่ใช่ซอมบี้ มอน ของฝั่งตรงข้ามนะ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยทุกคน เปียกปอนกันไปครับ แมวฮอก ไอแมวจิ๋วก็แพ้นะตัวเนี้ย มันเก่งเกินไปปะ หรือมันไม่เก่งหรอกแต่ผมไม่เก่งแค่นั้นเอง <laughs> น่าจะเป็นอย่างหลังมากกว่า หรือไม่เราก็ต้องเอาแมว sniper แล้วก็เอาแมวเศรษฐีมาช่วยนะครับ ไม่เป็นไรอะลองดูก่อนว่าแต่ละด่านมันมีอะไรเราจะได้อันนี้ถูกนะครับ แต่ส่วนใหญ่อันนี้มันมีด่าน มันมีแต่ตัวไร้คุณสมบัติเนาะ แพ้ไปอีกด่านหนึ่ง เฮ้อ โอเคทุกคน อันนี้เป็นคลิปเก่านะครับ ด่านแมวพักฤดูร้อนนะ นานมากเลยอ่ะ ไม่รู้เมื่อไหร่ว่ามันจะกลับมาเหมือนกันนะครับ คิดถึงเหมือนกัน คิดถึงเสียงนกจิ้งหรีดนะ คิดถึงแมวลูฟี่ด้วย <laughs> ใส่หมวกฟางลูฟี่นะครับ ก็มาดูคลิปเก่าๆกันบ้างแล้วกันนะ พอดีว่าช่วงนี้ไม่ได้ทำนะครับ เซตแมวเก่าของผมเผื่อใครแบบเพิ่งมาเห็นว่าผมเพิ่งเล่นเกมนี้นะ ก็เนี่ยเซตแมวเก่าของผมก็จะประมาณนี้ทุกคน อัพบ้างไม่อัพบ้าง แต่ว่าตัวหลักของผมสมัยนั้นก็จะมี บูตึงนะครับ มีบูตึง มีแมวเซมบ้านะ มีแมวไททันครับ ฮายาบุสะ สมัยก่อนไม่ได้เอาออกเลยนะ สมัยนั้นยังเล่นไม่เป็นเลยด้วย แล้วก็มีเฮดิสนี่แหละที่หลายๆคนบอกว่ามันถึกมากเลยนะพี่สุ่มมาได้ยังไงอ่ะ ก็งงใจตัวเองเหมือนกัน นะครับ แต่ตอนนั้นมีอิซานากิแล้วนะ แลตัวที่2ของผมที่สุ่มได้แล้วก็หายไปเลยครับ กิบเลยไม่ได้อีกเลย <laughs> แต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอ่ะ ผมรู้สึกว่ามัน มีเท่านี้มันก็ดีแล้ว มันก็ช่วยทีมได้เยอะแล้ว ถ้าสมมติเรา มันต้องยากบ้างนะทุกคน หลายคนบอกว่าโห ด่านยากของพี่ทำไมเล่นง่ายจังเลยนะ แต่มันก็มีบางด่านที่มันเล่นยากจริงๆนะ ผมก็ยังเอาชนะไม่ได้ มันก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบ เราได้ตัวดีมาแล้วเราจะเล่นผ่าน เพราะว่าบางทีผมก็ใช้ไม่เป็น <laughs> นะ ได้ตัวดีมาแต่ผมก็ใช้ไม่เป็นมันก็มีนะครับ ก็ต้องค่อยๆเรียนรู้กับเกมมันไปเรื่อยๆ พุดเดิ้ล พุดเดิ้ลไร้คุณสมบัติใช่ไหมตัวเมื่อกี้นะครับ ถือล่มด้วยนะ เป็นพุดเดิ้ล luxury นะครับ ฮารุฮาลา แบกินี่ สมัยก่อนก็สู้ไม่ค่อยไหว สมัยนี้นะเรามีตัว ถ้าเอาโบชิมาก็น่าจะสู้ง่ายหน่อยนะ แต่ตอนนั้นเรายังสุ่มไม่ได้ไง คลิปนี้น่าจะย้อนกลับไปประมาณ2เดือน เดือน2เดือนนี่แหละนะครับ นานมากนะ บอกแล้วว่าผมเก็บคลิปไว้ไง มันเลยเต็มง่ายไง ต้องมาเคลียร์คลิปหน่อยครับ ตะข่ายตำนานเห็นปะ เล่นด่านต่อไปครับ จนกว่าจะจบคลิปแหละ แล้วก็อยู่ด่านนี้แหละนะ เอารับนะครับ เดี๋ยวหลายคนมาเห็น อ้าวพี่ทำไมมีด่านนี้ด้วยล่ะ อ๋อไม่ใช่ อันนี้อันเก่าแล้ว <laughs> ไม่ได้อัด ไม่ได้ตัดต่อมาลง ตัดต่อมาลงหน่อยเสียดายนะ ก็อย่าลืมนะครับ ใครชอบเกมนี้อยากเห็นผมเล่นเกมนี้นานๆ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe นะครับ ใครมีคำถามหรืออยากแนะนำอะไรก็พิมพ์ไว้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะ เดี๋ยวจะกลับมาตอบทุกคนนะครับ ไปเลยแมวแคนแคน ไม่ใช่แคนแคน ตอนนี้ยังเป็นฮิปฮอปอยู่ คำถอโอเค ไปเลย นะ ก็ถ้าสมมติใครแบบ เล่น ไม่มีตัวแรงๆ ก็ลองจัดทีมแบบผมดูก่อนก็ได้นะ แต่ผมว่าแมวทุกตัวมันมีคุณค่าหมดอะ แต่ว่าเราจะเอามาใช้ตรงไหนแค่นั้นแหละ เพราะว่า บางตัวอาจจะเหมาะกับสำหรับการปั้น บางตัวอาจจะเหมาะสำหรับในการอัพ user rank ไง เพราะว่าบางตัวราคาถูกก็จริงแล้วก็ XP ที่เอามาใช้อัพมันน้อยอะไรแบบนี้ครับ ก็แล้วแต่ความสะดวก แม้ถ้าด่านนี้ผมมีแมวส่งของแต่ตั้งแต่แรกนะ บอกเลยสบายนะ นี่ยังแค้นไอ้ตัวนั้นอยู่เลยครับ ไอ้ปลาเทวดาใช่ไหม มันปลาอะไรวะ ไอ้ปลาตัวที่มันปล่อย missile อ่ะ โอ้โห เดี๋ยวก่อน รู้สึกโกรธแค้นเคืองโกรธโคตรฉันใหญ่ คือมัน แล้วด่านมันไปแล้วด้วยไง เราจัดการไม่ทันไง ได้มาช้าเกินไปก็แบบนี้แหละ เดี๋ยวไว้อีเวนต์รอบใหม่ครับ มันกลับมาเมื่อไหร่เราจะไปจัดการมันให้เต็มที่เลย <laughs> ฝากไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาเอาคืนครับ อิซานากิตอนนี้รู้สึกว่าเลเวลน่าจะยังไม่ถึง30ด้วยนะ เขาว่ามีอิซานากิตัวดำด้วยนะครับ แต่ว่าอย่างว่าแหละ พอมันเป็น rare มันสุ่มได้ยากไง แต่มันจะยากกว่า คือ จะพูดยังไงดี การสุ่มได้ตัวซ้ำยากกว่าการที่สุ่มได้ rare นะ ยิ่งถ้าเป็น rare ซ้ำอ่ะ มันยิ่งแบบว่า ดวงต้องขนาดไหนเราถึงได้ rare ซ้ำ <laughs> สุ่มได้ rare ซ้ำนะ ตะข่ายในตำนาน2 สัญญาณของฤดูใบไม้ร่วงครับ เอาจริงนะชอบเสียงบรรยากาศในเกมมากเลย บางด่านก็ทำได้แบบ น่าสนใจมาก อย่างที่ผมบอกครับผมชอบสไตล์แบบ คนญี่ปุ่น วิวญี่ปุ่นอะไรแบบนี้นะ เคยจะได้ไปครั้งหนึ่งอะ แต่ว่าดันมีโควิดซะก่อนก็เลยไม่ได้ไปเลย พอหายโควิดปุ๊บแพนิคมาเลยจ้า ดับฝันตัวเองไปเลยอดไปเลยนะทีนี้ <laughs> ไปได้แค่ใน Google Map อะครับ ไถเล่นๆดูมุมนี้สวยมุมนั้นสวยนะ ใครมีโอกาสได้ไปก็ฝากเที่ยวเพื่อผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้น่าจะจบที่ด่านนี้นะทุกคน เพราะว่ามันเล่นได้ แค่ ช่วงละ3ครั้งนะช่วงเวลาหนึ่ง เกมนี้มันสนุกตรงที่ว่าเราในการสุ่มด้วยนะแล้วก็ในการแบบวิวัฒน์แมวนะคล้ายๆกับเกมโปเกมอน ผมกำลังจะกลับไปเล่นเกมโปเกมอนอยู่ครับ กำลังคิดว่าทำแค่คลิป short พอหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่า เนี่ยอยากได้ตัวนี้มากเลยอะน้องหมาหมาแดงขี่ช้างแดงเนี่ยมันเท่จังเลยอะ แต่อย่างที่บอกครับว่าเราคงไม่มีโอกาสได้ใช้แมวตัวนี้นะ เพราะว่ามันเป็นทีมฝั่งตรงข้าม ป่านี้ แรดแดงนี่ก็ถึกอยู่นะ <laughs> ถึกตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมเลยนะครับ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะสวัสดีครับ
ถ้าไม่ดีก็แค่หันหลังกลับต่างคนต่างเดินไปเผชิญทางใครทางมันไม่ต้องยุ่งเกี่ยวฉันคนนี้เกิดมาก็แค่ตัวคนเดียวเลยไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไรมันธรรมดา